สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้ทุกคนมาของสุบอนนะจ๊ะเด้อมื้อนี้แพรวาสิเฮ็ดน้ำพริกเห็ดปวกเห็ดโคนนะคะ มาเบิ่งกันเลยเนาะจ้ะเนาะใส่ปลานิ่นจ้ะเนื้อปลานิ่นนะคะแป๊บนึงจ้าเดี๋ยวแพรวาขอเอาไอ้ปลาโขกก่อนนะคะแป๊บนึงจ้ะ <coughs> ตำพริกกับหอม หอมไอ้ขั่วเรียบร้อยจ้ะใส่อันใส่เห็ดลงไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะเห็ดโคนมันจะดอกใหญ่ๆนะพี่น้องจ้ะพี่ว่าขอตำหมดเลยจะเริ่มสิกระเด็นใส่ตาเห็ดโคนดอกใหญ่ๆพี่น้องจ้ะมีแต่ดอกจุ่มๆพี่น้องจ้ะเห็ดโคนเห็ดปวกนะพี่น้องจ้ะเห็ดปวกตาบหน้านี้เห็ดปวกกำลังออกเนาะพี่น้องเนาะเห็ดปลากำลังออกจากหน้านี่แต่ถ้าทั้งอันบ้านแพรวาเอาทันได้ออกอยู่จ้ะเพราะว่าฝนมันปีนี้ฝนบ่ค่อยปานใดจ้ะมันบ่แห้งนะพี่น้องจ้ะตกอยู่แต่พอแยะๆๆๆนะมันบ่จากจากจากลงมาน้ำท่วมที่ท่วมแดนคือแต่ก่อนน่ะปีนี้จักสิได้กินบ่ดูหมาไปนอนเฝ้าอยู่จ้ะไปขวดแตกสะเบิดปลาลงเลยนะจ้ะเนาะปลาเน้นลงก่อนจ้ะเนื้อปลานิลค่ะพริกดิบด้วยพี่น้องเด้อเพราะว่าใส่พริกดิบโอ้เนาะแล้วป่นใส่พริกดิบพี่น้องจ้ะเตรียมเอาถาดมาสิล่ะมาจัดผักสิล่ะมาแตงเอาแตงออกมาพอแตงพ่อใหญ่น่ะ <coughs> ในตู้นะแป๊บนึงนะคะอืมเดี๋ยวบังถ้วยกับน้ำพริกในที่ฝน อันนี้ออกนี้ไปไว้ด้าน น้ำปลาร้าใส่พี่น้องจ๋าน้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาร้าที่เราต้มใส่เห็ด น้ำปลาร้าที่ต้มใส่เห็ดนี่แหละพี่น้องจ๋าเอาของเราไปล้าง มือห้องมันสิหน่อยสิเฮือน เอาถ้วยงามๆมาพอ นี่แป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่งจ้ะ ใส่ผงชูรสก่อนพี่น้องจ๋า ไม่ต้องใส่หลายจ้ะเพราะว่าความหวานของเห็ดเพิ่นมีอยู่แล้วนะจ้ะ จ้ะ ซีมเนื้อส่วนย่างมาซีม ใส่หอมสีสันกันจ้ะ สีขาวจังสีเวสว่าสีขาวได้พี่น้องเอ้ย พริกดิบเนาะเอาซีมเบิ่ง ในโคกนี่ปลาซีมใส่ในโคกนี่ปลา ไม่ได้
แซ่บแล้ว
นัวหยัง
นัวแล้ว
แซ่บพี่น้องจ๋า แซ่บคัก แต่พี่น้องจะเสร็จแล้วจ้าพี่น้องจ๋า น้ำพริกเห็ดโคนนึกว่าป่นเห็ดปวกนะจ๊ะเนาะป่นเห็ดปวกจ้ะ น่ากินบ่จ้าพี่น้องจ๋าน่ากินบ่จ้ามากินน้ำแพรวาเด้อพี่น้องเด้อ จะแซ่บบ่จ้า สีสันบ่บ่แดงนี่พี่น้องแต่ว่าความเผ็ดสุดยอดกว่าพริกอันสีฟ้าจ้ะพี่น้องจ๋า ผักแก้มเฮาก็มีอัน ผักแตงนะจ๊ะเนาะแตงกวาแล้วก็มีแตงแตงลายจ้ะแตงจริงอ่ะ แตงไทยนะจ๊ะเนาะแล้วก็มีไอ้ถั่วจ้ะ ผักกาดขาวจ้ะ ผักกาดหอมจ้ะหรือว่าผักสลัดกันเองนะจ๊ะเนาะ จ้ะพี่น้องจ๋า ว่าอะไรอย่าห้างพี่น้องจ๋าไปกินกันเลยนะจ๊ะเนาะ แต่ว่าบ่ได้กินให้เห็นบ่ได้กินให้เบิ่งนะจ๊ะเด้อแต่ว่าสิไปกินช่องสาวลาวพาแซ่บจ้ะ สิไปกินช่องสาวลาวพาแซ่บนะคะคลิปนี้ก็มีหยังหลายเด้อพี่น้องเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจ้ะ เพื่อสิบ่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของสาวลาวพากินแพรวานะพี่น้องเนาะพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งคลิปแพรวา ขอพบความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าใจจะเจ็บอย่าไข้ไม่งั้นใส่หลายๆนะ แต่พี่น้องจ๋าขอบคุณ เอฟ ซี เก่าที่แวะเวียนมาเบิ่งคลิปแพรวาตลอดนะจ๊ะขอบคุณ เอฟ ซี ใหม่ที่ที่กำลังเข้ามาติดตามนะคะ เข้ามาเดี่ยวถาแพรวาเลยจ้ะเด้อกลับไปหาเบิดทุกคนไปเป็นปี มาหาแพรวาเป็นปีแพรก็ แพรวาก็สิกลับไปหาขึ้นคือเก่าจ้ะบ่ต้องห่วงจ้าคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงส่ำนี้นะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า